วังโป่งอำเภอวังโป่งนะครับ โดยมีวิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพ สถานศึกษาได้มาตรฐาน ผู้เรียนมีความรู้ ผู้คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนา
เรียนบ้านซับเปิบ บริหารโดยท่านผู้อำนวยการนายขติวัฒน์ทวีถิ่น ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านซับเปิบ ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีวิสัยทัศน์ สร้างโอกาสทางการศึกษา เร่งพัฒนาคุณภาพสู่สากล เน้นผู้เรียนที่มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ปรัชญาโรงเรียน สังคสะสามัคคี วุฒิสาธิกา ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำพาให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง สีประจำโรงเรียน น้ำเงินขาว
และโรงเรียนที่สี่นะครับ
ลูกละห้าร้อยบาทนะ จนหมดนะครับอ่า เพราะว่าไหนว่า
ยิ้มอย่างเดียว เงินสีชมพูสีม่วงว่าไงว่าไงมองไม่เห็นครับตอนนี้ ไปแล้วยิงอัดไป
คณะครูกลุ่มเพชรวังโป่งและสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ สำหรับการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนต้านภัยยาเสพติด ของกลุ่มเพชรวังโป่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผาโค้งเกม แสดงให้เห็น ถึงความสามารถของนักเรียน
นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน รบกวนนักเรียนนะครับแกะ นะครับ ธงกลุ่มนะครับธงกีฬากลุ่มของเรานะครับ มาให้เต็นท์กองอำนวยการด้วยนะครับเราจะทำพิธีมอบธงกีฬานะครับแก่เจ้าภาพ เจ้าภาพปีต่อไปนะครับอย่างโรงเรียนอนุบาลวังโป่งนะครับโดยคุณครูชัยมนนะครับพุทธนิมิตนะครับ เป็น เป็นตัวแทนนะครับรับมอบ ธงกีฬานะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ปีหน้านะ โรงเรียนอนุบาลวังโป่งนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับกีฬากลุ่มนะครับ